สวัสดีครับ จิ๊บมีสุขครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เขาเรียกอะไร FBT ฮะ ก็อยู่ที่สนามกกทฮะ พอดีผมจะมากินข้าวหมกไก่นะ เป็นข้าวหมกไก่หมกเนื้อฮะ ร้านนี้เด็ดมากเลยพอดีว่าผ่านมาแถว เส้นรามคำแหงอะ จริงๆก็ผ่านมาเพราะอยากกินเนี่ยมันเย็นแล้ว ตอนนี้ก็เลยว่าตอนนี้อยู่ที่ FBT อะครับ ก็ เอารถมาจอดที่ FBT นะแล้วก็เดินไปรู้สึกว่าเขาจะอยู่ ซอยร้านข้าวหมกไก่อะเป็นร้านอิสลามนะ ร้านนี้สะอาดน่ากินมากนะครับ มีทั้งข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อแล้วก็พวกเนื้อดงเนื้อแดงเนื้อหวานอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ตรงนั้นน่ะเขาจะอยู่รามคำแหงซอย 61 เนาะแต่ไม่มีที่จอดไง ก็เลยจะต้องเอารถมาจอดที่ FBT อะครับ แล้วก็เดินไปนะครับนะฮะ มาจอด FBT เนี่ยอย่างที่บอกก็ สมมติว่าจอดรู้สึกจะเป็นชั้นล่างอะครับ รู้สึกจะเป็นชั้น P มั้งนะครับเนี่ยผมก็อยู่ที่ FBT เนี่ย FBT แต่ว่าถ้าจอดชั้นล่างเสร็จเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะลิฟต์เนี่ยครับ ขึ้นลิฟต์มานะครับ แล้วก็พอขึ้นลิฟต์มาเนี่ยผมอยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็เนี่ยครับเดิน ออกจากหน้าประตู บางทีเนี่ยเดี๋ยวว่ากินอะไรเสร็จเดี๋ยวจะแวะเดินมาดูอยู่ ดูของแต่ว่าหลักๆไปหาข้าวกินก่อน ด้านหน้านี่ก็เป็นสนามกกท นะครับ เราก็ออกประตูกันไป เพราะว่าเดี๋ยว จะไปกิน ข้าวหมกไก่นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นกกทตอนนี้ผม ก็อยู่ที่บอก FBT ก็อยู่รามคำแหง 65 เนาะ เนี่ยครับหรือซอยมหาดไทยอะครับ แต่ที่ผมมาจอดก็คือหนึ่งก็คือ อย่างที่บอกก็คือมาจอดที่ FBT เนี่ยนะครับ รอข้ามถนน เพราะว่า เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดมีโอกาสว่า จะพา มาเดินดูที่ตลาดเนี่ยนะฮะ ตลาดนัดกกท แต่ผมว่า ก็ต้องข้ามถนนแล้วก็รามซอยรามคำแหง61อยู่ตรงนู้นเดินไปนะครับ ช่วงนี้รถติด อ่ะตอนนี้เดิน ข้ามได้แล้วครับ เดินข้ามก็ต้องดูรถนะครับ เนี่ย โซนมากในโซนนี้ก็จะเป็นอาหาร อิสลามเลย นะครับ ของกินน่ากินเยอะมาก เพื่อนๆลองมาเดินดู นะฮะ น้ำลำไยก็มี ปลาย่าง ปลาเผา แต่จะเป็นอาหารอิสลาม โซนรามคำแหงนะ จะเป็นอิสลามเกือบ 80-90% นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นมุสลิมมาทานได้เลยเนาะ ใช่ฮะ แต่ว่าไอ้ที่เห็นอยู่นี่ ไม่ใช่อิสลามนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับหมู นี่ มีขนมปังด้วยปังห้าเปล่า แต่ของผมอะ อยู่ตรงนู้น เนี่ยฮะเดินตรงไป ข้างนู้นก็ถึงบอกเป็นตลาดกกทครับ ช่วงเย็น แต่เป้าหมายเรา อยู่ที่ร้าน ด้านหน้าครับ ราม61นะ ก็จะขายผลไม้ เขาพาเพื่อนๆเดินเล่นเนาะ แถวนี้มีอะไรน่ากินเยอะมากเลยเพื่อนๆ แล้วมันจะมีแต่ก่อนอะรามที่เราจะไปเนี่ย ราม61เนี่ยเขาก็จะมี คือนั่งกินน้ำชานะ แล้วก็จะเป็น อาหารมุสลิมค่อนข้างที่จะเยอะมากในซอยอะ แล้วในซอยนั้นนะผมมันมีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นย่างผมก็อยากกิน นี่ก็จะเป็นร้าน ไก่ทอดหาดใหญ่นะแต่เขายัง ทอดไม่เสร็จ เดินไปก่อน เนี่ยร้านอิสลามเยอะมาก สะอาดสะอาดเท่านั้นเลย เดินดูอันนี้ก็มีข้าวหมกไก่ เป็นห่อซื้อกลับไปบ้านได้นะ นี่ก็เป็นลูกชิ้น ไก่ย่างทรงเครื่องก็มี จังหวัดกระบี่เลย เนี่ยฮะ ของกินเยอะมากข้าวหน้า ของทางอิสลามหมูสะเต๊ะไก่อะเนาะน่าทานเยอะ <coughs> กับข้าวตามสั่งก็มี ไม่ใช่ข้าวราดแกง ของอิสลามเนาะ นะครับอย่างที่ผมบอกมีของอิสลามน่าทานเยอะ ข้าวราดแกงก็มี ลูกชิ้น แต่จริงๆนะเจตนาผมจริงผมจะไปกิน เนี่ย มีพวกของอิสลามของพี่ๆน้องอิสลามเยอะมาก แต่ร้านเป้าหมายผม ร้านข้าวหมกไก่นะครับ ก็ใกล้ถึงแล้ว อุ้ยโทษครับ อยู่ตรงรามคำแหง 61รามคำแหง61เนาะ แต่ ร้านไม่ได้เปิดสิ ที่บอกฮะ ร้านไม่ได้เปิดเพื่อนๆ <laughs> ร้านปิดเนาะ ที่บอก เพื่อนๆร้านปิดนะครับ มีแต่ร้านขายเนื้อทอดแดดเดียวเนาะ แต่ร้านข้าวหมกเขาปิดอ่ะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่าร้านเขาปิดเนาะ เนี่ย ไก่ทอดหาดใหญ่บางหนวดนะครับ ข้าวหมกร้านเนี้ย เขาปิด กาเจตนาเดินมากินแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผม หาของกิน แถวนี้แล้วกันว่ามีอะไรกินบ้างเนาะ แต่มันก็มี ถามว่ามันก็มีอะไรน่ากินเนาะแต่ว่าผมดูก่อนว่าจะทานอะไรนะครับ เสียดายเลยไม่มีร้าน กินเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ นี่ในซอยนี้ก็มี ในซอยก็อย่างที่บอกก็คือ รามคำแหง61เนาะ มันก็จะมี ร้านเหมือนกัน ผมว่าเดี๋ยวผมก็ สั่ง นะครับร้านนั่งหรู เดี๋ยวมีมัตตบะไหมครับ เอามัตตบะเนื้อทานเนี่ยครับ ทานตัวเนี้ยครับก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวซื้อลูกชิ้นกินดีกว่า เขามีอะไรเนาะมีโจ๊ก แต่พักเดี๋ยวผมสั่งกินมัตตบะก่อนดีกว่า เนี่ย หาที่นั่งก่อน สั่งมัตตบะเนื้อกินนะครับ ร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านพวกโทษที ร้านตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านกาแฟละฮะนั่งทานแล้วก็จะมี โรตีนะ ที่บอกครับ เสียดายเลยไม่ได้กิน ข้าวหมกแต่ว่าตอนนี้ผมสั่งมัตตบะเนื้อไปเนาะ เดี๋ยวรอมัตตบะเนื้อดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวคงจะสั่ง ชาเย็นเข้ามากินแก้วหนึ่ง พี่ครับเดี๋ยวเอาชานมเย็นแก้วหนึ่ง ใช่ครับชานมเย็นแก้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเขาทำมาให้ ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นี่ชาเย็นมาแล้ว แต่ชาเย็นนะร้านนี้ผมเคยมากินอยู่ ก็กินแบบว่าเหมือนชาทางใต้ครับหอมดิชานมหอมดิ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยแต่ว่าผมมาครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็มาสั่งมัตตบะกินเนาะมัตตบะเนื้อไก่แล้วก็เขามีโรตีด้วยแล้วก็มีโรตีกรุงเรตีกล้วยธรรมดาอย่างเงี้ย แต่ผมก็ว่าเดี๋ยวสั่งมากินก่อนนะถ้าเกิดไม่อิ่มผมว่าเดี๋ยวจะสั่งร้านข้าวมากินด้วยซึ่งร้านข้าวเนี่ยเขาอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่เลยตรงนู้นไปเดี๋ยวผมพาไปดู แต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาต กินนี่ก่อน หอม โอ้หอมหวานเลย โคตรอร่อยเลย มันหอมอะมันหอมแบบ เขาเรียกผมพูดไม่ถูกนะ เหมือนไปกินทางใต้อะผมเคยไปกินแถว เขาเรียกอะไรปัตตานีอะ รสชาติชาอย่างงี้เลยยะลา หอมจนบอกไม่ถูก <coughs> เดี๋ยวรอทางด้านของมัตตบะเนื้อ เดี๋ยวผมไปสั่งข้าวดีกว่า เดี๋ยวพาไปสั่งข้าวข้าวราดแกงฮะ นี่เดี๋ยวผมพาเดินไปดู นี่นะครับ อยู่ตรงนู้น ข้าวราดแกง สั่งน่าจะเอามาทานตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ น่ากินเยอะมาก นี่ มีหลายอย่างเลยเนาะ เนี่ยครับ มีแกงหอย แต่ผมกินอะไรดีดูผมดูก่อนนะครับ อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวเอา ปลาเนี่ยครับ ราดข้าว นี่ครับนี่อะไรครับ อะไรนะครับ เอาปลาส้มใช่ไหมครับ ผมเอานี่แล้วก็ กินอะไรดี แป๊บเดียวนะดูก่อน มีอะไรน่ากิน เยอะอยู่ เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งครับ แกงส้มมาจ้ะ
ตักอย่างเดียวเหรอ
ราดข้าวจ้ะ
ค่ะที่นี่นะ
เดี๋ยวผมนั่งกินร้านมัตตบะได้ปะ ครับ ผมเอาแกงส้มเนาะเนี่ยแกงส้ม กับปลานี่ราดเดี๋ยวก็ จ่ายตังค์เขา
แกงส้มราดข้าวเลย
ราดเลยจ้ะ กับปลาเนี่ยจากนี้ ครับ 50 บาท น่ากินปะ ครับ เดี๋ยวเราก็ เนี่ยครับ 50 บาท น่ากินไหม เดี๋ยวเราถือไปกินตรงนู้น นี่ น่ากินไหมน่ากินไหม เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ถือไปกิน ร้านที่เราสั่ง รัฐบาลเขาทำให้อยู่ครับ แต่ผมก็เนี่ยเดินกันมากินร้าน ร้านนี้ถ้าเกิดใครชอบนั่งดูบอลก็มาได้นะ มีบอลให้ดูมีชาให้กินครับ สวรรค์เลยนะฮะ แต่ว่านี่ข้าวผม มากินกัน กินน้ำก่อน ปลา กินใกล้ๆ กินปลาน่าจะเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาตัวเล็กๆเนี่ย ลอง น้ำส้ม นี่เป็นมะละกอนะ เด็กเพื่อนน่ากินมากเลย50 บาท อร่อยอร่อย อันนี้เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้มันเป็นปลาหวานอ่ะ อร่อย ราคา50 บาทไม่แพงเลยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่แรกประจำสัปดาห์นี้นะครับลูตันทาวน์เล่นที่ เคนนิเวิร์ธโรดต้อนรับการเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณชิตพงษ์ทรัพย์ขำและผมอัจฉพงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับ
เป็นแกงส้มปลา
ครับสวัสดีครับอีกหนึ่งใน เกมใหญ่ของทีมน้องใหม่นะครับลูตันทาวน์ ต้องรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่ง
ปลาเป็นชิ้นเหรอ
ยังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับแล้ววันนี้
ปลาเป็นชิ้นเหรอ ปลาอะไรเนาะเดี๋ยวกินก่อน
ทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีโอกาสที่จะ ลุ้นขยับขึ้นเป็นตำแหน่งจ่าฝูงได้ด้วยครับ ชนะในเกมวันนี้ ก่อนเล่นเกมนี้ครับทางฝั่งของลูตันอยู่อันดับ ของตารางครับ 7 นัดผ่านไปพวกเขามี 4 คะแนนนะครับ
น่าเป็นปลาอินทรี อร่อย
แต้มเท่ากับอันดับ 18 เบอร์ลี่ในโซนตกชั้นเหมือนกันในขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นรองจ่าฝูงครับตามหลังแมนซิตี้คะแนนเดียว
อาหารอิสลามสะอาดมากผมชอบทานนะอาหารอิสลาม
นี่คือไลน์อัพของทางฝั่งเจ้าบ้านครับลูตันผู้รักษาประตูใช้เป็นโทมัสคามินสกี้ครับ3เซนเตอร์แบ็กมีแม็กแอนเดอร์เซน
อาหารอิสลามเป็นอาหารที่แบบ ผมไม่รู้นะ ผมชอบทานดีเพราะว่า ถ้าผ่านพี่น้องมุสลิมเงี้ย
ทอมล็อกเยอร์แล้วก็ริช
จะเข้ามาทานว่าเป็นร้านอาหารแบบว่า ทำสะอาดอะแต่ผมนับถือพุทธนะ
เส้นฝั่ง
แต่ก็ชอบกินอาหารมุสลิมเขาสะอาดดี
ขวานี่เป็นทางชิโดซี่ครับเรเน่ครับทางซ้ายเป็นอัลฟี่โดตี้แล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางครับวิลลี่บันดอกเอ็มบันซูจับคู่กับเมอร์เวลัสดากามาตัวทำเกมรุกมีเจคอบบราวน์ครับเอเลจาอเดบาโยแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นคาลตันมอริส
รสชาติดี อร่อยมาก เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ
รอสบลักลี่
โมริส
นี่มัตตบะผมมาแล้วครับ
ขวาเติม ไม่แม่นไปทางกี้โอ้โห
มัตตบะเนื้อข้างนี้เขาก็มาเป็นเนี่ยมีน้ำจิ้มให้น่ากินไหม
จ่ายโยนก็เสียบอลให้สเปอร์แล้วครับ
มัตตบะเนื้อแล้วก็มีอาจารย์ ให้
อัพซา
แล้วก็นี่มัตตบะเนื้อ
ซาเลือกข้างในซอน
เดี๋ยวกินกัน
คู่นี้ไม่ได้เจอกันมานานมากๆแล้วนะครับย้อนไปครั้งสุดท้ายที่เจอกันเมื่อ 31ปีที่แล้วครับ
มากินกัน อย่างแรกเลยก็คือราดก่อน ราดอาจารย์นะครับ ลงก่อน
ในยุคที่เป็นฤดูกาลสุดท้ายของยุคดิวิชั่น1
นี่ อาจารย์
ตอนนั้นที่แคนนอคู่นี้เจอกันแล้วเสมอกันไป 0-0ครับ
แล้วก็ ร้อนๆเลยเพื่อน เข้าปาก
บอซอนเล่นกับปอโลขึ้นมาหาครับดูว่าทะลุช่องให้ไปดูปอโลลูกนี้ก็โอ้โหเนี่ยครับ
หอม
เริ่มจะเปลืองครับทางสเปอร์ว่า
โอ้โหเรื่องการวิธีการพาบอลไปการสร้างโอกาสไม่เป็นรองใครครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยทั้ง3โอกาสแรกของสเปอร์เป็นโอกาสใหญ่จะแจ้งล้วนๆเลย
เนี่ยหอมเนื้อมากเลย หอมเครื่องเทศนะครับ ผงกะหรี่อร่อย
ปอโลครับหุบเข้ามาเล่นด้านในกับซอนนะครับแต่แล้วให้ตามช่อง โอ้โหแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับมาจิ้มแบบสกิดปลายเกือบก็เฉียวเสาไปแค่นั้นเองครับปอโล
ดีมากเลย
หุบเข้ามาเล่นเกมรุกดีมากๆนะครับปอโล
จัด
7 นาทีครับเนี่ยโอกาสใหญ่ๆ3ครั้งโอนเป็นประตูทั้ง3ลูกเลยด้วย
ใส่ปาก
ดูว่าบอลกระชอกไปที่บอลโลถึงซาจับยาวโดนไปกับบ้าแย่งแล้วครับบอลของเจ้าถิ่นบ้างเอดิสันเปิดมาโดนดัก ต่อที่โดตี้นะครับ ย้อนถึงคามิสกี้เปิดยาวออกมา ต่อแดนกลางขึ้นมาผู้สินไม่ว่าอะไรตรงนี้ก็ไม่ว่าอาครับหรือว่าจะสวนเอริโยไหลมาถึงมอริสครับหรือว่าคาตันมอริสดูกับฟันเดอร์เฟน
ตบด้วยชา
ข้างในเพื่อนมารอแล้วเพื่อนมารอแล้วมีทางเรียกไป
สวรรค์
โอ้โหตีลงไปนิดเดียวครับ
เหมือนไปนั่งกินที่ใต้เลยเพื่อน
ว่า เดี๋ยวสเปอร์จะสวนบ้าง
นี่ มาเลยนะต้องมาที่ผมบอกอะรสชาติดีมาก
เจอหลอกมาชะลอไปเร็วไม่ได้เสียหลังเลยครับเป็นฟันเดอร์เฟน
เดี๋ยวกินโชว์อีกชิ้นหนึ่ง เนี่ยราดน้ำจิ้มไปก่อน ราดอาจารย์ไป
วางมาให้ซอนจับยาวแล้วนกหวีดดังครับว่า
พอราดอาจารย์เสร็จปุ๊บ นี่ครับ
ทางเอดิสัน
มันนุ่มมาก
ฟาว
กระแทกใส่ด้านหลัง
แล้วยัดเข้าปาก
แต่ที่ ร้อนแรงที่สุดในบรรดาตัวเกมรุกของสเปอร์ครับ6 ประตูจาก4เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกสำหรับซอนฮึงมิน
อร่อยเนื้อ
เข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกด้วย
หอมเครื่องเทศ
ในนัดครับแต่ก็ตามหาชัยชนะเกมแรกเจอกันแล้วครับทีมของเบรนท์ฟอร์ด
แต่ผมขออนุญาตกินก่อนนะ ไม่รู้จะอิ่มป่ะถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวไปหากินต่อ
เกมที่ ชนะเอเวอร์ตันได้
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะ
จี้แล้วแทงวันนี้โดนดักไม่ได้ครับโดยแอนเดอร์สันแล้วชาบลอเท้าขวาของริชาร์ลิสัน
เก็บตังค์ด้วยครับ เรียกเขาเก็บตังค์ เท่าไหร่จ๊ะ
ตัวเลขนี้ก็ยังไม่ได้ลุ้นเลย
65 บาท
65 บาทครับ
ครับ
บีบดีครับปรีเข้าไปฉกบอลจากด้านหลังแล้วก็ให้ใบเหลืองเลยจอห์นบรูซโอ้จอห์นล็อกเกอร์
65 บาทเอง ขอบคุณครับ
โอ้โห กัปตันทีม
65 บาท
ยอเนี่ยโดนเหลืองซะแล้วครับ
ดูตรงนี้จับความห่างแล้วโอ้โห
ก็มีมัตตบะ
พยายามจะเข้าไปเล่นกรอบแต่ว่ามาดิสันแตะบอลหนีไปแล้วนะครับเลยกลายเป็นจังหวะบวกปะทะหนักไปเลย
กับน้ำนะครับ 65บาท เดี๋ยวไปเดิน หาอะไรทานกันดีกว่านะ
ช้ำอยู่ข้างนะครับแล้ว
<coughs> เหมือนจะไม่อิ่มนะครับ <laughs> ไปเพื่อนๆไปหาอะไรทานกันต่อคงจะซื้อกลับไปทานนะฮะ ไปเดินดูกัน ว่าจะทานอะไรอุ้ยแต่ผลไม้ก็น่าทานเยอะนะ ดูดิ ลำไยโล40เอง เงาะ40น่าทานอ่ะ นี่ครับ เราอยู่หน้ากกทนะ นี่ครับรามคำแหง61ดูดิองุ่นก็น่ากิน มีหลายสายพันธุ์มากเลย นี่ก็ เนื้อน่ากินเหมือนกันครับ ในร้านอิสลาม น่าทานไหม น่าทานน่าทาน แต่เราก็เดินดูกันต่อว่าเราจะกินอะไร บาง เป็นข้าวเกรียบอะครับ น่าทานนะ โจ๊ก ขนมจีนก็มี ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็น่ากินเลย นี่กินลูกชิ้นบ้านๆนี่ ลูกชิ้นแดงเท่าไหร่ครับบาง
ขอบคุณมากครับ 5 บาทครับ
5 บาท
ครับ5 บาทหมดเลยแหนมเนื้อ 15
มาละเอา4 ไม้ แล้วก็มีเอ็นไหมครับ
เอ็นอันนี้เอ็นเนื้ออันนี้เนื้อ
เอ็นไม้เท่าไหร่จ๊ะ
เอ็นไม้ละ5 บาทเหมือนกัน
5 บาทเหมือนกันนะมีเอ็นมันมีเลือกหลายอย่างแต่ว่าผมก็
ครับ
เอาเอ็นไม้ละ5 บาท
ไม้ละ5 บาท
4 ไม้
อันนี้ก็5 บาทหมดเลย
5 บาทแค่นี้ละบางอิ่มแล้ว <laughs> เนี่ยย่างเตาน่ากินมากเลย
ครับ
เดี๋ยวขอน้ำจิ้มแยกครับบาง
ครับ
จะบางเท่าไหร่50ป่ะ
40 บาทครับ
40 บาทเดี๋ยวเอานี่ดีกว่าเอาให้ครบ50นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอน้ำจิ้มเยอะหน่อยนะบางนะ
ได้ได้ได้สามถุงนะ
ครับถุงครับบาง ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ 50 บาท นี่ฮะ อาหารอิสลามน่าทานมากเลยเป็นข้าวแกง นี่ร้านอามาตมะ น่าทานเลยกับข้าวแต่อย่างน่าทานมากเลย นะฮะก็จะเป็นร้านอิสลามอย่างที่ผมบอกครับน่าทาน แต่เราได้ลูกชิ้นมาแล้ว นะครับเอากลับไปกิน เนี่ยครับก็เดินตอนนี้เราก็เดิน กลับไปที่ FBT อะครับ นะฮะ ถามว่าเดี๋ยวมันต้องไป แต่อย่างที่บอกเลยผมอยากให้เพื่อนๆมาลองมาทานเนาะ ที่บอกที่เนี้ย ถามว่ามีของกินเยอะมากเลย เดี๋ยวข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินข้างนู้นก็คือ ทางด้านของตลาด นัด ของกกท.เขาอะเนาะ เดี๋ยวไงเราเดินกลับ FBT ก่อนแล้วกันนะครับ น่ากินไหม ครับ ลูกชิ้น เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมเดินกลับ FBT ก่อนเพราะว่าจอดรถอยู่ที่นั่นนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่า เดินอยู่ข้างถนนด้วยนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวถึงลานจอดของ FBT เดี๋ยวผมบอกว่า ต้องไปทำยังไงบ้างเพราะว่าหนึ่ง ต้องไปสแตมป์ตา ลานจอดรถก่อนเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าน่าจะเสียตังค์นะครับเพราะไม่ได้ซื้อของใน FBT นะฮะ เดี๋ยวถึงลานจอดเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าไปจอดตรงไหนนะครับถึงแยกแล้วเนาะ นะครับก็เดี๋ยวจะเดินกลับเข้าไปที่ FBT ครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยเนาะ เพื่อนๆเวลาข้ามถนนตรงนี้ต้องดูดีๆนะเพราะว่ามอไซค์เขาจะมาซ้ายขวาบางทีเราไม่เห็นไง นะครับก็ต้องดูว่าเฮ้ยไม่ใช่ดูแต่ไฟแดงอย่างเดียวเนาะ บางทีก็ดูจังหวะรถอย่างเงี้ยครับ บางทีมันมีรถไหลมาก็ต้องคอยดูเนาะ ถึงเวลาก็ข้ามครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับบางทีมันมีรถ จอด บ้างให้เราบ้างไม่มีจอดบ้างอะไรเงี้ย ครับเดี๋ยวเราเดินเข้า FBT เพราะลานจอดเราอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าเสียค่าจอดหรือเปล่า <laughs> แต่เขาบอกว่า ให้ทางด้านของ ก็เรียกอะไรสแตมป์บัตรจอดรถนะครับ เนี่ยเนาะไม่รู้จะเสียตังค์หรือเปล่า อ๋อได้ครับ รอแป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พอสแกนบัตรเสร็จก็ เดินลงไปที่ลานจอดรถครับ ผมจอดอยู่ชั้น P เนาะ ถ้าเพื่อนๆแวะมาเนี่ยก็มาดูนะกีฬาเครื่องกีฬานี่เยอะมากเลย กำลังผมเพิ่มพาเดินดู แต่ตอนนี้กลับก่อน ของลดราคาเยอะมาก ดูดิเขาลดกัน 30-40% นะครับ รองเท้าเนี่ยอย่างดีเลย399 บาทเอง นี่ <laughs> นะฮะ ไปปุ๊บ รถเราจอดอยู่ชั้น G นะครับ ก็กดนะฮะ แล้วก็ดูลิฟต์นะครับ ตัวนู่น ครับ เพื่อนๆเข้ามา เพื่อนๆก็กดไปชั้น P นะครับแล้วก็ลง รอไหมรอไหม <laughs> กล้องเล็กไหมครับกล้องเล็กไหม นะฮะ นี่ครับถึงลานชั้น P แล้วนะครับ ลานจอดกว้างมาก แล้วมีพี่รปภนั่นอยู่ด้วย รถผมก็จอดอยู่ตรงนู้น แจ๊สคู่ใจฮะจอดอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ ชั้น P ชั้น 1นะครับ ก็ ยังไงนะครับถ้าเกิดเพื่อนมา แถวหน้ารามนะฮะก็แวะมาได้ของกินอย่างที่ผมบอกอะอร่อยอร่อยเยอะเลยแต่วันนี้ก็ ผิดคิวนิดนึงฮะจะมากินข้าวหมกไก่ก็ไม่ได้กินแต่ว่า กินอย่างอื่นแทนนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะรู้จักผมผมชื่อจิ๊บนะช่อง Mi Sukh Dang Ci อะครับก็ยังไงเข้ามาแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับกดติดตามหน่อยนะเพื่อนเพื่อนไม่ค่อยมีเลยนะฮะทุกครั้งถ้าเกิดเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เนี่ยกดกระดิ่งเนี่ยมันจะแจ้งเพื่อนๆเนาะว่าผมพากินพาเที่ยวนะแล้วก็มานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนผมทุกเย็นเลยนะ ผมจะได้ไม่เหงานะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายเจอคลิปหน้านะกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย